มาในช่วงที่ 2 ของรายการตรงนี้กับพี่เฉาชาวลิตย่อมดอน หน้าจอช่องT Spotrs 7ตัวจริงเรื่องกีฬา เบรกนี้เราไปกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ ช่วงเวลาขณะนี้เมืองจันทร์เป็นฤดูผลไม้ครับแฟนๆ ในขณะที่ทีมงานของเรามาอยู่กันที่อำเภอสอยดาวหนึ่งอำเภอของเมืองจันทร์ที่ติดทางด้านฝั่งของจังหวัดสระแก้ว วันนี้มีกิจกรรมทำบุญของคณะบุญสัญจร 2 วัน วันแรกออกกำลังกายร่วมกับประชาชน ส่วนวันที่ 2 ทำบุญที่วัดวังยาว ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี บุญร้อยวัน ถวายองค์พระ และถวายต้นบุญพระป่าครับ
วันนี้ผมมาทำบุญที่อำเภอเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ที่วัดวังยาว ทำไมต้องมาที่วัดนี้เพราะชื่อเป็นมงคลกับผมเหลือเกินวัดวังยาว พอดีบังเอิญภรรยาผมได้เสียชีวิตไปครบ100 วันแล้ว ผมก็ ประเพณีที่บ้านผมก็คือเงินช่วยเราจะไม่ใช้เราไป สร้างถาวรวัตถุให้วัด บังเอิญเงินเหลือผมก็เลยไปสร้าง พระพุทธรูป2 องค์จำลองเป็นพระพุทธชินราชและพระพุทธโสธรมาถวายที่วัดวังยาว พอออกมาจากวัดวังยาวก็มาเจอโรงเรียนนี้สนามสวยผมก็เลยเข้ามาติดต่อกับผอ.ว่าผมขอใช้สนามได้ไหมจะแข่งบอลกันท่านก็บอกว่าได้นะครับขอบคุณครับคณะอาจารย์ของโรงเรียนตะมูลที่ให้ความสะดวกในการแข่งขันบอลครั้งนี้
สวัสดีค่ะดิฉันนางปัทมางามวงศ์นะคะโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียน บ้านตามูล นะคะตั้งอยู่อำเภอสอยดาวนะคะมีจำนวนนักเรียนประมาณ330กว่าคนนะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสอนุบาลจนถึงม.3 นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงยาวอยุธยา <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่ได้มาสร้างสีสันให้กับโรงเรียนนะคะเราก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเราไว้ให้น้องๆได้ เล่นได้ใช้นะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผู้ใหญ่บุญมาวงพานะครับผู้ใหญ่หมู่ที่ 4 บ้านวังยาวตำบลไทรขาวอำเภอสะดาวจังหวัดจันทบุรีวันนี้ผมก็ขอขอบคุณ พี่ยาวเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ นำทีมฟุตบอลนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับ หมู่บ้าน วังยาวนะครับโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจันทบุรีช่วงนี้นะครับเป็นช่วงผลไม้นะครับโดยเฉพาะทุเรียนนะครับกำลังออกเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญให้มาเที่ยวเมืองจันทร์นะครับ รับรองว่า ถ้ามาเมืองจันทร์แล้วท่านจะติดใจนะครับเพราะว่ามี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับสวยงามมากครับ
ผู้ใหญ่บุญมาวงพาพ่อบ้านในพื้นที่ก็ PR ถึงเทศกาลฤดูผลไม้ของเมืองจันทร์ซะเลยครับ บรรยากาศของงานกิจกรรมออกกำลังกายและทำบุญวันนี้ หลายคนหลายครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดต่างๆ เพื่อร่วมงาน และนั่นเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันครับ ที่เคยร่วมงานร่วมทำบุญกันมา แบบครอบครัวของคนไทยที่เอื้ออาทรและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
มนตรีบุญเรืองนะครับกับคุณวนาแสงจุนเนี่ยมีความผูกพันกับทางป๋ายาวอยุธยาเนี่ย เกือบ 20 ปีนะครับตอนนั้นก็คือสมัยก่อนเราเตะฟุตบอลแล้วก็หา ดารามาอยากร่วมฟุตบอลการกุศลก็เลยติดต่อไปที่ป๋ายาว ป๋ายาวก็เลยตอบตกลงมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่ว่า งานฟุตบอลหรืองานบุญพระป่ากฐินต่างๆเนี่ยผมกับป๋ายาวจะเดินทางร่วมกันตลอดทุกที่นะฮะที่ไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณสะพานบุญที่ว่า ท่านทำให้เรารู้แล้วก็ให้เราเห็นว่าไปทำบุญที่ไหนก็มีความสุขที่นั่น ก็ทราบข่าวแฟนป๋ายาวได้ป่วยอยู่พักหนึ่งจนถึงวันที่เขาเสีย เราก็ไปทำร่วมทำบุญ แล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หาวัดที่ชื่อกับนามสกุลตรงกันต้องการที่จะมาจัดฟุตบอลแล้วก็มอบ สมเด็จพระพุทธทินราชให้กับวัดวังยาวความรักความผูกพันทุกคนมีอยู่แล้วทุกครอบครัว เราอาจจะไม่รู้จักกันแต่เรามีความสัมพันธ์ในใจที่ดีต่อกันเนี่ย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอาวุโสกว่าเราเป็นคนที่ให้ก็มีความผูกพันจนถึงปัจจุบันนี้ฮะไปที่ไหนก็ไม่ได้คิดอะไรคือให้อย่างเดียวให้อานิสงส์แล้วก็ให้ผลบุญกับทุกๆคนก็อยากให้ทุกครอบครัวที่ยังไม่มีก็ขอดูว่าดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลคนส่วนอื่นด้วย ถ้าเป็นคนที่ให้ได้มันจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
มีใจกุศลนะครับพอไม่พอก็ขอให้เข้ารอบนะครับ
ผูกพันระหว่าง ครอบครัวแอมลอตเตอรี่หรือครอบครัวทางทีมฟุตบอล VIP ของพี่มนตรีกับป๋ายาวนี่ ผูกพันมานานแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเพราะว่าป๋าเป็นคนที่ให้ ป๋าเป็นคนสื่อว่าการให้มันยิ่งใหญ่แค่ไหน สื่อมาทางเราแล้วเราก็เลยสานต่อเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อการให้มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ให้หรือได้มอบสิ่งดีๆกับบุคคลอื่นหรือสังคม ตรงเนี้ยก็คือเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ที่เขามอบให้เรา ล่าสุดนี่จะเป็นงานทางโบสถ์คริสต์ที่ว่าจะทำในอาทิตย์หน้านี้ก็คือฉลองวัดแต่เราก็ทำเป็นเหมือนโรงทานนะคะ นำขนมไปให้มอบกับคนที่มาทำบุญ แล้วก็ ล่าสุดอีกก็คือเร็วๆนี้ก็จะเป็นบุญผ้าป่าที่วัด เราก็ร่วมบุญไปแล้วเราก็บอกบุญเพื่อนๆให้ไปร่วมบุญด้วยกันค่ะ
และนั่นก็เป็นหนึ่งทีมงานสายบุญสัญจรที่มาร่วมทำบุญกับศิลปินตลกอาวุโสอย่างเช่นน้ายาวอยุธยา นอกเหนือจากตรงนี้ยังมีทีมฟุตบอล VIP ที่เดินทางมาจากหลายๆจังหวัดด้วยครับ
อันนี้ก็รวมทีมกันมาก็จากเสม็ดงามนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆจากหลายๆที่ก็รวมกันได้ประมาณสัก7 วัน ก็ไม่รู้จะเล่นกับเขาได้หรือเปล่า ก็น่าจะพอได้อยู่ครับเพราะต่างคนก็ต่างเป็นนักฟุตบอลเก่าครับ ก็งานนี้ก็คงไม่เน้นถึงผลแพ้ชนะอะไรเท่าไหร่ครับ ก็เน้นความ สามัคคีนะครับ ความเป็นพี่น้องของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายมนพทองดีครับมาจากแปดริ้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณยาวยุทธยาครับมาเตะบอลกระชับมิตร เนื่องในงานทำบุญ100 วันคุณติ๊กซึ่งเป็นภรรยาของคุณยาวยุทธยาครับแล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ได้มีมอบพระสร้างพระหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อชินราชมาให้พี่น้องชาวสอยดาวไว้สักการะนะครับก็หวังว่าวันนี้เกมฟุตบอล จะสนุกครับเล่นให้เต็มที่ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนชัยไกรรอดครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9ตำบลประตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้พวกเรามาในนามของทีม ฟุตบอลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสอยดาวนะครับ ซึ่งนำทีมมาโดยท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสอยดาวครับ ท่านกาญจนากองแก้วนะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรม ฟุตบอลการกุศลนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตต้อนรับพี่ยาวนะครับ ยาวอยุธยาพร้อมด้วยทีมงานนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลการกุศล แล้วก็ทอดผ้าป่า ที่วัดวังยาวครับ ก็ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ
ผมนายมงคลศรีประทินครับ ชมรมของกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสอยดาวครับก็พยายามรักษาสภาพร่างกายแล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองไว้ซ้อมออกกำลังกายทุกวันนะครับเล่นได้ซ้ายขวาได้เลยครับยังครับ <laughs> ยังไม่กล้าปล่อยเต็มที่ครับเพราะเกรงใจทีมพี่ยาวเข้ามาด้วยครับ ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าโชว์มากครับก็พยายาม save ตัวเองแล้วก็50-50เราจะไม่เข้าครับเราก็ รักษาน้ำใจคนที่มาไกลด้วยครับ
หนึ่งนักเตะอาวุโสจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ เรียกว่าฝีเท้าดี มิตรไมตรีน้ำใจงามกับผู้มาเยือนครับ ในส่วนของกิจกรรมงานบุญได้แบ่งออกเป็น2วัน โดยน้ายาวอยุธยาผู้ดำเนินการร่วมกับประชาชนในพื้นที่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมขอกราบขอบคุณนักฟุตบอลทุกท่านทุกทีมทุกคนที่ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลครบกำหนด100 วันภรรยาของผม คุณวงเดือนวงลุ่งคุณติ๊กครับเป็นคนที่อำเภอพลิ้วจังหวัดจันทบุรีคุณพ่อเป็นคนที่นั่นแล้วบังเอิญเหลือเกินนะครับผมก็ได้ไป search ในเน็ตก็เห็นว่าที่ อำเภอเขาสอยดาวนี่มีวัดวังยาว วังของยาวก็ต้องเอาเมียและเอาคนที่รักของยาวเนี่ยมาไว้ที่นี่และประเพณีที่บ้านผมก็คือเมื่อมีคนจากไปเงินช่วยที่เหลือเนี่ย เราจะไม่ใช้เราจะไม่เอาไปใช้เราเอาไปทำบุญ เราไปทำถาวรวัตถุให้กับวัดนะครับเช่นสร้างถาวรวัตถุทีนี้ก็เราก็เห็นว่าน่าจะสร้างพระพุทธรูป และแถวนี้ก็เขานับถือหลวงพ่อพุทธโสธรผมก็ทำมา1องค์ใหญ่นะครับหน้าตักประมาณ1 เมตรก็หลวงพ่อพุทธโสธรเอามาถวายที่วัดวังยาวนี่2 องค์ วันนี้ต้องขอขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนที่รักกันนอกจากมาเตะบอลกันด้วยยังมาทำบุญบางอย่างทีมจากเสม็ดงามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนี่ก็มีมะม่วงมีก๋วยเตี๋ยวปูจากทะเลนะครับเอามามอบให้เอาไปถวายพระแล้วทีมของคุณดำอำภวันนะครับทีมเพื่อนคนเพลงระยองก็มีเงินสดมาให้นะครับขอบคุณท่านนาวาตรีโกวิทคองเพชรที่นำพระป่ามาด้วยบอกภรรยาผม46 ปีที่เราอยู่ด้วยกันในขณะนั้นเธออยู่กับผม2 คนคนอื่นเขากลับไปหมดแล้วผมหันไปดูเห็นเธอนอนนิ่งผมก็เขย่าตัวดูก็เห็นเธอแข็งก็แสดงว่าเธอจากไปณวัดแห่งนี้ผมรับปากกับท่านเจ้าอาวาสวัดบางยาวแล้วว่าผมจะสร้างและทำโบสถ์ให้เสร็จเพราะตอนนี้มีโครงสร้างโบสถ์อยู่แล้วผมก็จะไปหาทุนมาทำให้ฝากเมียผมไว้ด้วยครับวงเดือนวงรุ่งภรรยาของยาวยาจากไปวันนี้ครบ102 วัน
กิจกรรมในการเล่นกีฬาฟุตบอลที่สนามโรงเรียนบ้านตามูลอำเภอสอยดาววันนี้สนุกและได้สุขภาพโดยทั่วหน้าครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ที่วัดวังยาวที่ไม่ไกลจากตรงนี้จะเป็นการร่วมทำบุญ100 วันถวายองค์พระถวายผ้าป่าคงจะต้องติดตามในช่วงหน้าครับ มาในช่วงสุดท้ายของรายการตรงนี้กับพี่เชาเชาวลิตจ้อมดอนทางช่องT Spotrs 7ตัวจริงเรื่องกีฬาเรามาต่อเนื่องกิจกรรมบุญสัญจรที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีในวันที่2กันครับต่อเนื่องจากสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านตามูลกลางคืนมีการประกวดร้องเพลงที่วัดวังยาวและขายพวงมาลัยนำเงินถวายแก่วัดวังยาวและผู้ที่ล่วงลับ เช้าวันนี้เช้าที่สดใสต่างจังหวัดอากาศดีมีประชาชนและคณะกลุ่มบุญสัญจรของนายมนตรีบุญเรืองและแอมลอตเตอรี่ร่วมพิธีการในขณะที่นายยาวอยุธยาประธานจัดงานก็คอยต้อนรับประชาชนและทุกๆสายบุญที่มาร่วมงานวันนี้
เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับคำถามที่น่าฟังมากจากผู้ใหญ่บ้านที่นี่คือผู้ใหญ่บุญมาเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ทั้งนักฟุตบอลทั้งผู้สื่อข่าวทั้งสมาชิกที่มากันในสนามบอลที่โรงเรียนตะมูล เขาบอกมาเหมือนไม่ใช่คนรู้จักกัน เหมือนแต่ว่าเหมือนคนครอบครัวเดียวกันทำไมเขาสนิทสนมกันอย่างนั้นเขามีการล้อเล่นกันมีทุกคนช่วยกันทำงานดีทำไมในชีวิตเขาไม่เคยเห็นว่าเรารักกันขนาดนั้นเมื่อวานฟุตบอลก็สนุกสนานกันไปก็ผ่านไปครับกลางคืนก็มีการประกวดร้องเพลงเราก็ทำเงินเข้าวัดได้เกือบ 20,000 บาทเฉพาะเวทีประกวดร้องเพลงเมื่อคืนนี้นะครับค่าพวงมาลัยค่าสมัครแล้วก็เดินเรี่ยไรตามหน้าเวทีก็ได้ไปเกือบ 20,000 ก็เป็นเงินเข้ากองพระป่าพอเช้านี้ขึ้นมาก็ผมก็เมื่อคืนนอนอยู่ที่ในศาลานี่แหละครับเพราะว่าจะไปนอนที่ไหนไม่ได้เนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวคนมาหาจะไม่เจอเรา เช้าวันนี้เราก็กินข้าวต้มกันนะครับก็ขอบคุณแม่ครัว ของทางวัดที่ดูแลเรื่องอาหารให้แล้วมาถามตลอดจะเอาอะไรไหมจะทำให้ ไม่เคยเห็นคณะกรรมการวัดแม่ครัวที่ไหนแข็งขันอย่างนี้เลยครับอีกสักครู่นะครับเราจะตั้งกองพระป่าแล้วก็จะถวายพระพุทธรูปสององค์ที่ได้มาจาก นักฟุตบอลที่ทำการแข่งขันแล้วก็ผมได้มา บูชาพระพุทธรูปจำลองสององค์พระพุทธชินราชและพระพุทธโสธรนะครับอยู่ในศาลาเรียบร้อยแล้วผมเอามาตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน แล้วก็ มีผู้จิตใจบุญที่จะร่วมบุญด้วยวันนี้ก็เป็นเงินอีก100,000 กว่าบาทครับก็อยากจะผมตั้งใจไว้ว่าผมจะสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จในขณะที่ผมยังมีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณอาจารย์ชวลิตนะครับที่มาทำข่าวให้ตลอดT Sports 7ครับขอบคุณครับ
ทีมงานของเราและพี่เชาก็ปักหลักที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี 2 วัน 1 คืน ร่วมเป็นกำลังใจแก่ศิลปินตลกอาวุโสของเมืองไทยที่มีใจจะสร้างโบสถ์ต่อจากที่เป็นโครงสร้างเดิมแต่ไม่แล้วเสร็จ ในขณะที่พระอาจารย์วัดวังยาวก็ออกมาบอกบุญแก่ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาครับ
ปัจจุบันนี้ก็โดยมากจะทำสวนลำไยกัน แต่ก่อนก็มีปลูกมันสำปะหลังทำไร่ข้าว แต่ตอนนี้ไม่มีนาเลยไม่มีไร่ด้วยมีแต่สวนลำไยหมด แล้วก็มีทุกสาขาอาชีพที่มาอยู่ในนี้จาก คนอยุธยาก็มีคน จากต่างๆมาอยู่รวมกัน แต่โดยมาก ชุมชนนี้คนในหมู่บ้านจะเป็นส่วนมาก เขาดูในเฟซว่าเอ๊ะวัดวังยาววัดวังยาวเขาว่า ชื่อยาวเหมือนชื่อผมก็เลย ท่านก็มีศรัทธาก็อยากจะมาร่วมทำบุญ ส่งลูกน้องให้มาถ่าย วิดีโอส่งภาพไปให้ทีนี้แกก็เลยนัดว่าเดี๋ยวผมจะเอา พระพุทธชินราชและหลวงพ่อโสธรมาถวาย2 องค์ ก็เลยได้มีกิจกรรมอันนี้ ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะโยม วันที่29นะ วันนี้แกก็ว่าจะทำบุญทอดผ้าป่าทำบุญวันครบรอบให้ภรรยาแกด้วยเหมือนว่าเราก็ได้เพื่อนสมาชิกร่วม ในการสร้างบุญครั้งนี้อีกจุดหนึ่ง อาตมา ก็ดีใจเหมือนกันนะโยมพูดภาษาชาวบ้านนะ <laughs> ธรรมะนี่มันควบคู่กันไปสำหรับชีวิตประจำวันของ พวกเราชาวพุทธทั้งหลายนี่แหละ หมู่บ้านนี้โดยมาก ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ที่เรื่อง ผิดกฎหมายก็มีพวกยาบ้าทั่วไป แต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่บ้านชาวบ้านก็สามัคคีกันดี ขอเจริญพรทุกท่านทุกคนผู้ สายบุญเหมือนอย่างคุณโยมยาวและ อาตมาเองก็อยากจะฝากบอกบุญมายังญาติโยมสาธุชนทั่วประเทศหรือ ในคณะต่างๆคณะสัญจรสายบุญนี้ มาร่วมอนุโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเพราะตอนนี้อาตมาภาพก็กำลังก่อร่างสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้จัดหล่อพระประธานไป สำเร็จไป แต่ยังไม่ได้เอามาส่งกำลังตกแต่งอยู่หน้าตักโดยประมาณ79นิ้วสูง3 เมตร 20โยมอนาคตก็ต้องขอแรงศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านผู้ใจบุญใจกุศลมาร่วมอนุโมทนาสร้างบุญร่วมกันนะโยมนะ สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็อยากจะขอวิงวอน คุณพระศรีรัตนตรัยพร้อม ด้วยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงได้ปกปักรักษาคณะ ของคุณโยมยาวซึ่งเป็นสายบุญก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลายนี้จงได้ปกปักรักษาให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงาน พลังร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยอายุด้วยวรรณะด้วยสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติเป็นนิทุปการนานเทินเจริญพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
แล้วก็วันนี้นั้นคณะของคุณพี่ยาวอยุธยาได้มาทำบุญด้วยการถวายพระพุทธสององค์ด้วยกันเป็นหลวงพ่อโสธรองค์หนึ่งแล้วก็พระพุทธรูปนะครับปาง มารวิชัยหรือปางปราบมาร นะครับปางปราบมาร ก็เป็นนับว่าเป็นบุญกุศล ของ คุณพี่ยาว พร้อมคณะทีมงานของท่านและก็ นาวาตรีโกวิทพร้อมเพชร ทั้งครอบครัว และก็คณะของท่านท่านได้สมทบทุน เป็นกองพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ แล้วก็นำทีมงานของท่านมาร่วมสนุกสนานด้วยการประกวดร้องเพลงทำให้ คนในชุมชนวังยาวหมู่สี่ของเรามีความคลื่นเครงมีความสุขสนานและก็ทีมงานของคุณพี่ยาวอยุธยา ให้การเป็นกันเองผมเองในนามโฆษกพิธีกร วัดวังยาวแห่งนี้และก็คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการวัด พร้อมกับไวยากรณ์และก็ผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บุญมาวงพา ผู้ใหญ่หมู่สี่ และก็ท่านเจ้าอาวาสอธิการเหลือง ถ้าท่านมีความศรัทธามีความพร้อมเพรียงก็ขอเชิญท่าน มาทำบุญ สร้างอุโบสถ ไว้ในโอกาสนี้ผมเองในนามโฆษกพิธีกรก็ไม่มีสิ่งหนึ่งอันใดที่จะมอบให้คณะของคุณพี่ยาวพร้อมกับทีมงานของท่านและก็นาวาตรี โกวิท พร้อมเพชรและครอบครัวของท่าน ผมเองก็ มีแต่น้ำใจ ของคนในชุมชนครับโดยสถานการณ์ที่โควิด ก็ติดต่อเนื่องกันหลายปี3ปีแล้วก็ทำสวนลำไยก็ไม่ประสบความสำเร็จกัน10คนได้สัก3คนนะครับเนาะก็ ผมเองก็ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนท่านก็ขอให้ท่านเดินทาง ให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งไปทั้งกลับให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งมาแล้วก็ขอให้ทีมงานของคุณพี่ยาวพร้อมคณะของท่านเจริญรุ่งเรือง เอาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ หวยก็ออกแล้วเนาะเลขก็ออกแล้วก็ขอให้ท่าน คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองสาธุ
ไวยาวัจกรของวัดวังยาว ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ก็ให้พวกเราได้พรแบบรวยรวยรวยจากผลบุญที่ร่วมกันทำทั้งการถวายพระองค์ใหญ่ การถวายผ้าป่า และมอบอุปกรณ์กีฬา ในงานทำบุญครบ100 วันของภรรยาของน้ายาวอยุธยาในวันนี้ครับ
ดูสดใ
สวัสดีพี่ยาวอยุธยานะครับที่ได้นำพระพุทธรูป แล้วก็พระป่ามาถวายให้กับวัดวังยาวนะครับก็งานที่ได้จัดขึ้นมาเมื่อคืนค่ำคืนที่ผ่านมานี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ มาร่วมงาน ถวายพระที่วัดวังยาวนะครับก็ผมก็ ฐานะที่เป็นตัวแทนของ ชาวบ้านวังยาวทุกท่านนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมาก นะครับ หวังใจว่านะครับ พี่ยาวอยุธยาคงจะไม่ลืม พวกผมนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นวันนี้แล้วนะครับผมก็ขอ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพนะครับ
ทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่
ให้อานิสงส์แล้วก็ให้ผลบุญกับทุกๆคน
ไกล
ก็อยากให้ทุกครอบครัวดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลคนส่วนอื่นด้วย ถ้าเป็นคนที่ให้ได้มันจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน